ผมใหญ่กูเยอะเลย
ใหญ่เยอะครับ ครับตั้งแต่เด็กแล้วครับผมอยากเจอมากพยักหน้าหยกอยากพิสูจน์ฝีมือมากวันนี้ครับผมจะมาพิสูจน์ว่าฝีมืออย่างผมเนี่ยจะถึงไหม
อ่านั้นมาเจอกันเลยก่อนดีกว่าเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
จะเป็นลมจะเป็นลม แล้วเป็นนักมวยคนเดียวที่โอ้โหบอกได้เลยว่า หาคิวได้ยากมาก นัดกันหลายครั้งแล้วไม่มีโอกาสสักทีวันนี้เป็นโอกาสดีนะครับเดี๋ยวคุยกับเขาเลยนะครับไม่ได้โม้นะครับสมรักคำสิงห์เฮ้ยมาดิ <laughs> มึงนี่โอ้ยหาคิวยากยัง
สวัสดีครับ
มึงนี่หาคิวยากมากเลยอะ
สวัสดีครับโอ้โหช่องนี้ช่องดังมากเลยนะครับ
อืมหมอทะเล
ช่องมอสทะเลอืมอยากมาอยากมานานแล้ว
อ่า เออไม่ตอนนี้พี่ถามนี่เนี่ยตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วมึงอะ
อ่านะครับ ครับ ตอนนี้สี่สิบ สี่สิบแปดครับมกรานี้สี่สิบเก้าครับ
สี่แปด สี่เก้าอ๋อ อ๋อห่างกันสิบปี
โอ้โหเสียดายผมเกิดไม่ทัน
มึงไม่ต้องมาคุยเลยเรื่องวันนี้
ไปปุ๊บ ไหนใครไม่มีคู่ชกเดี๋ยวเจอไอ้บ้านลูกกู ร้องไห้พี่
อ๋อไม่ชอบด้วย
ไม่เอาพ่อผมไม่เอาไม่เอาไม่เอานะครับพอไม่เอาปุ๊บ
อ่าอ่า
ผมก็ร้องไห้ลงลงพอเดินร้องไห้ไม่เอาผมไม่เอาพ่อก็ตบเป๊ะไอ้ลูกหมาเลยใจหมาเลย
อ่า <laughs> เออ
เออ พอ พอเริ่มขึ้นเวทีพี่เอ้ยโอ้โหมันฟ้าส่งมาเกิดจริงๆตั้งแต่ไหว้ครูแล้วพี่ไม่มีใครสอนอ่ะ
เออ แต่เป็นเอง
เป็นเองไหว้ไปปั๊บ
อ่ะแล้วมึงรู้ได้ไงไหว้ครูต้องไหว้ครูแบบไหน
ก็ดูในทีวีไงเคยดูในทีวีไง
อ่าอ่าอ่า
ดูในทีวีพ่อดูมวยตู้ไง
อืมอืมอืม
ก็เราก็ไปของเราเนี่ยมัน มันเป็นไปตามธรรมชาติอ่ะแล้วเราก็ยิ้มไป มันยิ้มอย่างเดียวอ่ะยิ้มไหว้ไปก็ยิ้มไป
อืมอืมอืม
ไหว้ครูนี่เฉพาะไหว้ครูเสร็จแล้วตบมือกึกก้องยิ่งกว่าสามารถเล่นคอนเสิร์ต
เอาเอาเอาโม้ไว้ก่อนโม้ไว้ก่อน
มันไม่ใช่โม้มันเรื่องจริง
เออ
เออใช่ไหม แล้วพอพอชกปั๊บเนี่ยพี่เชื่อไหมผม ผมดึงแบบปั๊บเตะปั๊บปั๊บคือแบบมันฉายแววเลยอ่ะ
อ๋อแสดงว่าอัจฉริยะมาตั้งแต่เกิด
เก่งเลย โอ้โหมันพรสวรรค์ฟ้าส่งมาเกิดจริงเออ
อ๋อเดินสายตั้งแต่รังสิต การุณนิเวศมาสำโรง
การ มาสำโรงก็ชนะอีกแล้วก็ตีรถกลับมาปั๊บ
กลับเข้าขอนแก่น
ขอนแก่นเรียนหนังสือต่อวันจันทร์เป็นไง
อ่า อ่าอ่า
เป็นไงอัจฉริยะไหม
อัจฉริยะอยู่ยอมอยู่
ฟ้ามันส่งมาเกิดผมบอกแล้วทีมชาติ
อืม
เอ บี ซี ก็จังหวัดใหญ่ๆไปเราโนเนมเลย
อืมอืม
ไปชกแต่แพ้ผมหมดเก่งไหมเก่งไหม
อ่าโอเคเก่งยอมรับมึงอยู่พี่พี่ยอมรับมึง
เก่งไหม โอ้โห ต่อยไม่ถูกผมเลยพี่ทีมชาติอ่ะเป๊ะเทาะเป๊ะเทาะเลย
เออเดี๋ยวมึงมึงโม้ไปแต่มึงโม้แล้วเรื่องจริงอยู่
มันเรื่องจริงอ่ะเพราะผมได้เหรียญทองอ่ะ
อืม อ่า
อย่างอย่างอย่างมวยไทยเนี่ยผมก็อยากชกพวกไอ้แก่นศักดิ์นี่ผมใฝ่ฝันมากพี่เป็ดเจริญทองผมก็อยากชก
เออ
คือใครมีชื่ออย่างอะไรอ่ะสมัยก่อนมนุษย์หินแสนเชิงเนี่ย ปิ่นชินชัยเงี้ยเราเราคือดูเราก็อยากจะชกเงี้ย
อ๋อแสนเชื่อ
ผมก็ถามถามหัวหน้าผมทำไมผมไม่ได้ชกสักที ก็มวยก็
นานไหมตอนนั้นกี่เดือนกว่าจะได้ชกทีนึงเนี่ย
โอ้หกเดือนเจ็ดเดือนพี่บางทีปีนึงยังไม่ขึ้นรายการเลยอะ
โอ้โห โอ้โห
ตกงานอ่ะ
หาหาหาตัวยากหาตัวต่อยยาก
ใช่ ทำไมผมไม่ได้ชกทำไมเงินก็ไม่มี
อืม อืม
ทำไมผมไม่ได้ชก
เออ
วันทรงชัยให้ผมไปหน่อยที่อะไรเงี้ย
เออ
เขาก็เขา สมภพก็ไม่ยอมชุนก็ไม่ให้ไป
อืม เออเออ
นะครับ ก็ก็ไปขอเขามาชกกับผมดิก็เขาไม่ยอมปล่อยมวยมาให้ผมอ่ะคือคือพอชนะนามบัวเสร็จแล้วก็
เออ
ตอนนั้นร้อยสิบแปด
อืม
แล้วก็ คนที่สามส่งมาอยู่
อืมใคร ทรงชัยทรง
เพชรดำทรงชัยส่งมาเพชรดำลูกบ่อไร่ <laughs> ร้อยสามสิบห้าปอนด์
โอ้ยเพชรดำตอนนั้นมันก็ไอ้ดำนี่มันใกล้ๆอายุมันไล่ๆพี่นะ
ก็ก็มีชื่อก็ดังอยู่ตอนนั้นอ่ะแต่ว่าผมเอาไง
เออน่าจะปีเดียวกับพี่เออ อ๋อแต่ช่วงช่วงนั้นมันเริ่มปลายแล้ว
ใช่ใช่ผมผมเลือกผมเอามามาใครก็ได้มาคือเราอยากชก
อืมอืม เออเอออยากต่อย
คือการเป็นนักมวยพอไม่มีรายการมันไม่มีไม่มีตังค์อะพี่ไปมหาลัยไปเรียนต้องค่าใช้จ่ายพ่อแม่
อืม อืม
ชกใครก็ได้ผมอยากชก
อืม
เพชรดำก็เพชรดำเฮ้ยร้อยสามสิบห้าปอนด์เพราะผมต่อยอยู่ร้อยสิบแปด
อืม
สามสิบห้าก็สามสิบห้า
โอ้ยร้อย ร้อยสามห้ามันใหญ่ไปต่อยร้อยสิบแปดน้ำหนักไปปล่อยเต็มที่ก็ร้อยยี่สิบสองยี่สิบสาม
ก็ทั้งกินทั้งเพิ่มอ่ะ
อ่าอ่า